ค่ะผอคะผอมีแนวคิดเกี่ยวกับการจัดการศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนอย่างไรบ้างคะ
แนวคิดในเรื่องของการจัดการศึกษาเพื่อการพัฒนายั่งยืน
ค่ะ
ประเด็นแรกก็คือในเรื่องของการตอบสนองโจทย์ของของของโลกอ่ะ การจัดการศึกษาต้องตอบโจทย์ความเปลี่ยนแปลงของโลก หนึ่ง ตอบโจทย์ในเรื่องของชีวิต สองตอบโจทย์ในเรื่องที่ ตามหลักความต้องการของของของผู้เรียน แล้วก็สามตอบโจทย์ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นรับมือสามารถรับมือกับกับกับความเปลี่ยนแปลงของโลกได้ซึ่งสามประเด็นนี้ ก็สามารถที่จะ ทำให้การพัฒนา การศึกษายั่งยืนได้
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
มี อะไรเยอะมาก
หรือว่าพูดได้เลย
พูดได้เลยค่ะ
อ๋อพูดได้เลยนะคะ
ค่ะ เชิญค่ะ
สำหรับเรื่องของการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนนะคะ ก็จากประสบการณ์ที่ผ่านมา รู้ได้เลยว่าจริงๆแล้วกระทรวงศึกษาธิการได้เตรียมหลักสูตรให้กับโรงเรียนทุกโรงเรียนในประเทศของเราดีมากอยู่แล้วค่ะแต่เนื่องจากบริบทของโรงเรียนแต่ละที่มันไม่เหมือนกันนะคะ บังเอิญว่าโรงเรียนที่ดิฉันสอนอยู่เป็นเวลา ยี่สิบห้า ปีเนี่ยเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เพราะฉะนั้นตัวหลักสูตรหรือว่าวิชาต่างๆที่กระทรวงได้กำหนดของเราให้เหมือนกับโรงเรียนอื่นทั่วประเทศเนี่ยดูจะไม่ไม่ไม่เหมาะกับนักเรียนของเราที่สุดนะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่เหมาะเลยแต่ไม่ไม่เหมาะที่สุดนะคะเพราะโรงเรียนที่ดิฉันประจำอยู่นี่มันเป็นโรงเรียนขยายโอกาสค่ะ โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษานักเรียนจะมีความแตกต่างไปจากนักเรียนโรงเรียนอื่นในประเทศของเรานะคะ เพราะฉะนั้นความรู้ความสามารถครอบครัวทักษะการดำรงชีวิตหรือแม้แต่งบประมาณที่จะมาโรงเรียนนะคะเขาก็ย่อมที่จะด้อยกว่าเด็กโรงเรียนอื่น เขามาเจอหลักสูตรที่เข้มงวดกวดขันแล้วก็หนักในวิชาการที่กระทรวงเตรียมไว้เยอะเนี่ยเขาก็จะดูไม่มีความสุขมากนักนะคะแต่เวลาโรงเรียนได้เปลี่ยนบางวิชาให้เด็กๆได้เรียนนะคะดิฉันกำลังมองไปถึงงานอาชีพนะคะ เด็กๆจะมีความสุขกับการเรียนวิชาชีพวิชาที่ต้องใช้ฝีมือเสมือนหนึ่งว่าในครอบครัวของเด็กๆเหล่านี้ที่มาเข้าสู่ระบบโรงเรียนนะคะเขาได้ฝึกเขาได้ทำอาชีพที่บรรพบุรุษคุณพ่อคุณแม่ของเขาได้ประกอบอยู่แล้วนะคะก็อยากให้กระทรวงศึกษาธิการได้เห็นความสำคัญตรงนี้แล้วก็ได้มาใกล้ชิดเด็กๆนะคะแล้วก็มีหลักสูตรท้องถิ่นลงมาในหลายๆวิชาให้เหมาะสมกับท้องถิ่นนั้นๆเพื่อคุณครูนะคะจะได้เลือกใช้ แล้วก็ได้สอนนักเรียนของเราเพิ่มทักษะเพิ่มวิธีการคิดเพิ่มกระบวนการ ให้เขาไปต่อยอดที่จะประกอบอาชีพหลังจากที่เขาได้จบการศึกษาในภาคบังคับของโรงเรียน เขาน่าจะประสบความสำเร็จได้มากกว่านะคะ เพราะนักเรียนส่วนใหญ่เวลาจบภาคบังคับในชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เด็กๆก็มีความมุ่งหวังที่จะเรียนระยะสั้น นั่นหมายถึงการเรียนสายอาชีพนะคะ ใช้เวลาเรียนไม่นานก็สามารถที่จะไปประกอบอาชีพได้เลย เพราะฉะนั้นอยากให้โรงเรียนขยายโอกาสเนี่ยมีหลักสูตรท้องถิ่นเยอะๆ อยากให้กระทรวงได้ให้งบประมาณให้กับคนเก่งๆได้มาคิดค้น แล้วก็คุณครูนะคะ มีโอกาสได้สอนเด็กๆในเรื่องนี้ค่ะ อยากจะฝากเรื่องนี้เอาไว้นะคะสำหรับโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ไม่อยากให้นักเรียนของตัวเองเนี่ยไปแข่งขันกับนักเรียนที่เก่งๆระดับจังหวัดนะคะ ไม่อยากให้เอาโอเน็ตไม่อยากให้เอาตัวชี้วัดที่จะต้องสอบแข่งขันกันกับนักเรียนน่ะ เด็กๆดูมีความเครียดนะคะ เพราะเขาว่าสู้ไม่ได้ในเรื่องของทักษะสติปัญญานะคะ แต่ว่าถ้าเป็นอาชีพเขาจะทำได้อย่างดีมากๆ ก็อยากให้ผู้ใหญ่ได้เห็นความสำคัญของเรื่องนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นต้องขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ดิฉันนางสาวพิมสุดาวุฒราค่ะ ปัจจุบันเป็นครูผู้ช่วยอยู่ที่โรงเรียนวัดจันดีนะคะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตสองนะคะ ซึ่งถ้าถามดิฉันในเรื่องของแนวทางการจัดการเรียนการสอนในในปัจจุบันในศตวรรษที่ ยี่สิบ เนี่ย ถ้าถามความคิดเห็นของดิฉัน ดิฉันเองเนี่ยก็เพิ่งจะเข้ามารับราชการนะคะ เพิ่งจะมีประสบการณ์เพียงแค่หนึ่งปีเศษ ซึ่งระยะเวลาตรงนี้อาจจะไม่ได้มากมายนะคะ อาจจะไม่ได้ยาวนานเหมือนครูท่านอื่นๆ แต่สำหรับตัวดิฉันเองก็ศรัทธาในวิชาชีพครูนะคะ และให้ความสำคัญในการปฏิบัติหน้าที่นะคะ และให้ความสำคัญในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบต่างๆนะคะ ที่เหมาะสมกับบริบทนะคะ เหมาะสมกับตัวนักเรียนของเรา เหมาะสมกับสถานศึกษา ซึ่งสถานศึกษาที่ดิฉันสอนอยู่ก็เป็นโรงเรียนขยายโอกาส ดิฉันเองก็สอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ สำหรับดิฉันเองเนี่ยค่อนข้างจะให้ความสำคัญในเรื่องของผู้เรียนเป็นหลัก หรือว่า Child Center นะคะ ดิฉันยึดหลัก Child Center หรือผู้เรียนเป็นสำคัญเนี่ยมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะคะ ซึ่งครูในปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่ศูนย์กลางนะคะ ไม่ใช่ศูนย์กลางของจักรวาล ไม่ใช่ศูนย์กลางของห้องเรียนอีกต่อไป แต่ศูนย์กลางของห้องเรียนในปัจจุบันคือตัวนักเรียนนะคะ ครูเป็นอะไร ครูเป็นเพียงแค่พี่เลี้ยง เป็นเพียงโค้ชที่คอยจัดเตรียมนะคะ จัดเตรียมรูปแบบการการเรียนการสอนนะคะ แต่ผู้ที่ลงมือปฏิบัติก็คือตัวนักเรียนนะคะ เราต้องมีหน้าที่ในการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับความต้องการ ความสนใจ ความถนัดของผู้เรียนแต่ละคนนะคะ ซึ่งเราจะต้องรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล เราต้องรู้ว่านักเรียนคนนี้เขาชอบอะไรถนัดอะไร เขาไม่ถนัดเขาด้อยในเรื่องอะไร และครูมีหน้าที่ในการเตรียมนะคะ รูปแบบการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับความต้องการของนักเรียนเหล่านั้น นะคะ โดยจะต้องควบคุมให้กิจกรรมเหล่านั้นเนี่ยอยู่ภายใต้กฎภายใต้กรอบนะคะ กฎระเบียบของโรงเรียน ความถูกต้องเหมาะสมกาลเทศะ คุณครูจะต้องคอยควบคุมนะคะ ให้ทุกอย่างดำเนินไปด้วยความเหมาะสม